A N X, El Orfanato.
สวัสดีค่ะ ดิฉันดรสมฤดีศรีจันยา รายการ ไอ ซี ที ชุมชนของเราในรายการการตลาดสำหรับชาวบ้านนะคะ วันนี้ดิฉันได้เชิญท่านอาจารย์มานิตรัตนสุวรรณ ท่านเป็นอดีตนายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย ปัจจุบันท่านเป็นที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที นะคะ สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์มานิตค่ะ
ครับ
ค่ะ นะคะอาจารย์จะให้ข้อคิด ให้กับชาวบ้านชุมชนนะคะ อย่างไร
ผมว่า ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็เป็นชาวบ้านที่ทำมาหากิน ตอนนี้ก็บ่นกันเรื่อยเรื่องเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ
ความจริงเศรษฐกิจดีไม่ดีมันอยู่ที่เราด้วยนะฮะ คือถ้าคนที่รู้จักขยันขันแข็งทำมาค้าขายเนี่ย บางคนไม่เพียงแต่ว่า ทำมาหากิน ยังสามารถทำธุรกิจทำสินค้าทำเราเรียกว่าสินค้าโอท็อปอะไรทั้งหลาย อาจารย์อยากจะแยกว่าทำมาหากินกับทำมาค้าขายนี่ไม่เหมือนกัน ชาวบ้านที่ทำมาหากินทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นชาวนาชาวไร่ทำสวนชาวประมงอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
อันก็เรียกว่าทำมาหากินแล้วก็จะมีแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ว่าควรจะปลูกอย่างนั้นควรจะทำอาชีพอย่างนี้นี่ช่วย แต่คนที่เก่งเนี่ยจะมีความสามารถเขาเรียกว่าทำมาค้าขาย
ค่ะ
คือผลิตสินค้าทำน้ำพริกก็ตามทำเอาผลไม้ไปขายอะไรทั้งหลายนี่ก็ตามงั้นระหว่างทำมาหากินกับทำมาค้าขายนี่จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทำมาหากินก็ระบบแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี้ถูกต้องที่สุดเลย
ค่ะ
แต่เรื่องทำมาค้าขายในวิธีคิดค้าขายค้าขายมันต้องมีกำไร สิ่งที่อาจารย์มองเห็นก็คือตอนนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับธุรกิจสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มี modern trade มีโชห่วยมีปัญหาอะไรทั้งหลายเยอะเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยเกิดเรื่องสามเรื่องที่อาจารย์อยากพูดในวันนี้นะครับว่าโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นที่มาเยอะแยะมากมายสมัยก่อนเรื่องโทรศัพท์ก็ลำบากเดี๋ยวนี้ โทรศัพท์กลายเป็นเรื่องมือถือทุกคนมีแล้วแล้วก็การค้าก็เปลี่ยนไปหมดทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด อาจารย์ก็เลยแยกเป็นเขาเรียกว่าตัว C สามตัวนะ
ค่ะค่ะ
ข้อที่หนึ่งคือ เรื่องการแข่งขันเนี่ย ทำให้การค้าเนี่ยอยู่อยู่กับที่ไม่ได้ คนที่ทำมาค้าขาย สินค้าหลายสินค้านะเรารู้จักแต่เดี๋ยวนี้มันหายไปหมดละ สมัยก่อนเราใช้กล้องต้องใช้ฟิล์มใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีฟิล์มแล้วงั้นคนที่ขายฟิล์มก็ต้องเปลี่ยน สมัยก่อนเรามีกล้องนะฮะเราเรียกว่าโพลารอยด์ถ่ายปุ๊บแหมกว่าจะเป็นล้างเป็นฟิล์มออกมาแต่นี้ไม่ต้องมันเป็นดิจิทัลไปหมด
ค่ะ
สมัยก่อนเครื่องเสียงเครื่องหนึ่ง โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง วิดีโอทั้งหลายเนี่ยทุกอย่างเป็นกล้องเครื่องถ่ายรูปเดี๋ยวนี้ อันเดียวอยู่ใน
ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ในอันเดียวหมดคำถามว่าเมื่อการแข่งขันมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคนที่ทำการค้านี่ต้องเปลี่ยนให้ทัน
ค่ะ
เพราะโลกอย่างที่ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วใครที่เปลี่ยนไม่ทัน ที่ ข้อแรกของอาจารย์ภาษาอังกฤษเรียกว่า competition คือการแข่งขันเปลี่ยนแปลง เมื่อการแข่งขันเปลี่ยนแปลงนะฮะก็เรียกว่า competition ก็เกิด change อาจจะใช้ภาษาอังกฤษหน่อยนะฮะเพราะนี่เป็นตำราฝรั่ง
ค่ะ
คุณต้องเปลี่ยน ถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณก็แย่งั้นสังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เรามีปัญหาเรื่องโชห่วย เรื่องค้าค้าปลีก modern trade
ค่ะ
โอ้โห เปิดทั่วประเทศเลย มีทั้งเซเว่นมีทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ยงั้นถ้าร้านค้าปลีกที่อยู่ตามห้องแถวเนี่ย ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงนี่ก็จะสู้เขาไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อตัวอย่างว่า โลกเปลี่ยนแปลงไปเออโลกเขามีการแข่งขันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เราต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงฝรั่งก็บอกคุณจะเกิด crisis
อืมค่ะ
แปลว่าเกิดวิกฤตการณ์
ค่ะ
ก็แปลว่าคุณอาจจะค้าขายอยู่ดีๆ ยอดขายมันวูบหายไปเฉยๆเลย
ค่ะ
อาจารย์เห็นในบางอำเภอก็แล้วกัน พอ modern trade ใหญ่ ๆ มาเนี่ย ตลาดเก่าก็แย่เหมือนกันนะไอ้ที่เคยขายเคยขายเนี่ยมันมันขายไม่ได้แล้วงั้นก็จะฝากข้อคิดว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วตอนนี้กลับมาคุยกันว่า แล้วชาวบ้านที่ทำสินค้า
ค่ะ
สินค้าจะเป็นโอท็อปอะไรทั้งหลายนี่ถามว่ามีปัญหาไหมมีครับ อาจารย์เห็นใจมากเลย อาจารย์ก็เดินทางไปค่าท่านด็อกเตอร์นะฮะที่เราไปเปิดศูนย์ ไอ ซี ที ต่างจังหวัด แล้วก็เห็นสินค้าชาวบ้านน่าสนใจมากเลย ปัญหาคือสินค้าเหล่านี้ไม่รู้จะไปขายที่ไหน
ค่ะ
เราก็บอกว่าการที่เรามีศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชนที่ท่านกำลังชมชมกันอยู่เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นที่เรียนรู้อย่างเดียวนะฮะท่านสามารถทำภาษาอังกฤษเรียกว่า e-commerce เรียกว่าอะไรนะพาณิชย์ธุรกิจ
อีคอมเมิร์ซ ค่ะ ค่ะพาณิชย์ธุรกิจ
พาณิชย์ธุรกิจ ถ้าเขารู้จักทำ e-commerce ก็คือเปิดเว็บไซต์ทำแคตตาล็อก เอาสินค้าเข้าไปลงเขาก็อาจจะได้ออเดอร์ใหญ่ ๆ ได้ อันนี้ถึงบอกว่า ณวันนี้การค้าเปลี่ยนแปลง ตลาดเปลี่ยนแปลง โลกเปลี่ยนแปลง แต่ชาวบ้านของเราต้องเปลี่ยนตามด้วย อันนี้คือแนวคิดที่อยากจะมาคุยในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไลฟ์สไตล์หมายถึงว่าวิถีชีวิตของคน
มันเปลี่ยนไปหมดละ
ชุมชนเปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เอ่อนอกจากทำมาหากินทำมาค้าขายเนี่ย
ครับ
ทำมาค้าขายเนี่ยคือพวกเราจะต้องมีความรู้ทางด้านไอทีมากขึ้น ไหมคะอาจารย์
ด้วยด้วยฮะด้วยครับด้วยครับ
ค่ะ อาจารย์พูดถึงอีคอมเมิร์ซเนี่ย
ครับ
คนชาวบ้านธรรมดาที่เป็นโชหงโชห่วยอะไรเนี่ยต้องมีความรู้ทางด้านอีคอมเมิร์ซไหมคะอาจารย์อาจารย์คิดว่าไง
คืออย่างนี้ครับผมว่าณวันนี้คนทำมาค้าขายถ้าทำเป็น
ค่ะ
นี่พูดในฐานะที่อาจารย์ก็เปิดร้านค้าปลีกเคยเปิดร้านค้าปลีกเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาใช้คอมพิวเตอร์หมดละการทำสต็อกสต็อกทั้งหลายมันต้องใช้คอมพิวเตอร์เรามานั่งจำว่าเราไอ้ซื้อผ้ามากี่ม้วนซื้อของมาเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์เห็นบางบางบางร้านค้าเนี่ยของอยู่ตรงนั้นเป็นปีเลยเพราะว่าไม่มีระบบของการทำ เราเรียกโลจิสติกหรือว่าทำทำนับสต็อกสินค้าการทำบัญชีสินค้าทั้งหลาย
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมือทันสมัยสังเกตไหมครับว่าสมัยก่อนเราเข้าไปในร้านค้าปลีกเนี่ยนะฮะต้องมานั่งนับว่าซื้ออะไรบ้างซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
ค่ะ
อย่างตัวอย่างเอาเซเว่นกันแล้วกันนี่ไม่ได้โฆษณาให้เขานะไปถึงเขาก็สแกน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 ใช่ไหมฮะคือ
ค่ะ ค่ะ เร็วนะคะ
คือ เร็ว
ค่ะ
งั้นถามว่าร้านค้าทำได้ไหมก็น่าจะทำได้แต่ร้านค้าที่บอกใช้วิธีนับเอาเนี่ยมันจะสู้ก็ไม่ได้
ค่ะ
เพราะการที่เขาสแกนเนี่ย ร้านค้าอาจจะไม่ทราบว่าเขาสามารถเช็คสต็อกได้ทุกวันนะเพราะเขาจะเขาจะวางของไว้เลยว่ากี่ชิ้นวางไว้สิบสองชิ้น ซื้อไปสี่ชิ้นแปลว่าเหลืออยู่แปดชิ้นพอตกเย็นก็เช็คบัญชีได้
ค่ะ ค่ะ
งั้นคำว่า ไอ ซี ที เนี่ยมันไม่เพียงแต่ว่าการสื่อสารการคมนาคมทั้งหลายเนี่ยคือการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาในใช้ในการร้านค้า
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เขาทำบัญชีได้เขาเก็บเขารู้ว่าเงินเขามีเท่าไหร่ไม่ใช่เช็คเงินด้วยการเปิดลิ้นชักอ่ะมีตังค์อยู่เปล่าถ้ามีตังค์แปลว่ามีกำไรไงไม่ใช่
ค่ะ
บางทีเขายังไม่มาเก็บค่าสินค้าเลยนึกว่ามีตังค์ความจริงว่าเก็บตังค์ก็หมดพอดี งั้นการใช้ เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เข้ามาช่วย อย่างร้านอาหารสมัยใหม่เห็นไหมฮะอย่าง
ค่ะค่ะ
ยกตัวอย่างก็ได้อย่าง เอ็ม เค เนี่ยพอไปถึงเขาก็จะมี นะฮะเครื่องอยู่เครื่องนึงเราสั่งกันนะเขาจะก๊อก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 เขาก็จดจดจดแต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมมันไปโผล่ที่ครัว
ค่ะ
ครัวก็จะรู้เลยสั่งไอ้นี่กี่จานเป็ดย่างกี่จานไอ้นี่กี่จานนั่นนั่นกี่จาน สมัยก่อนโอ้โห ใช้อมวยใช่ไหมฮะแห้งช้ำน้ำช้ำเอางอกเอาหมูเอาอะไรทั้งหลายมันยุ่ง งั้นการการตลาดสมัยใหม่เนี่ยเครื่องของพวกนี้มันไม่ได้แพงละ ถ้านักการตลาดอันนี้เป็นแค่ขั้นต้นนะเรื่องการใช้เครื่องมือสมัยใหม่แต่ที่อาจารย์จะพูดในวันนี้ก็คือว่าการตลาดสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่แค่ตรงนี้หรอก
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ไปเห็นสินค้าอาจารย์ไปที่ ยโสธร
ค่ะ
ไปที่ อำเภอเข้าใจว่าเลิงนกทา มีวัดอยู่แห่งหนึ่งวัดจันทวนาราม ปรากฏว่าหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านภูไทย
ค่ะ
อาจารย์ก็เพิ่งรู้ว่าภูไทยเนี่ยคือคนลาว ที่มาจากประเทศลาวมาเป็นร้อยๆปีแต่ตอนนี้เขาเป็นคนไทยแล้ว แต่ปรากฏว่าผ้าเขาสวยนะฮะเขาเขาก็เอาผ้ามาพันให้มาผูกให้เรานะครับเราก็บอกไอ้ผ้าสวยมากจับเนื้อผ้าก็ดี
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเวลาเปิดเปิดเสร็จปรากฏว่า เขาก็เอาสินค้ามาเรียงให้เราดู เราว่ามันน่าสนใจนะเพราะว่าเขามีลายของเขาที่ไม่เหมือนใครแม้กระทั่งเสื้อนะเขาก็คลิปเขิบทั้งหลายเนี่ยแต่เขาไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยปรับอีกนิดเดียวเพราะเสื้อของเขาเนี่ยไม่มีโลโก้
<laughs> ค่ะ
เอออาจารย์ก็ถามดรยังบอกว่าเออเนี่ยนี่นะถ้าเขามีเหมือนในโปโลนะหรือเขามีภูไทยมีสัญลักษณ์
ค่ะ ค่ะ อาจารย์หมายถึงการการสร้างแบรนด์ใช่ไหมคะการสร้างยี่ห้อ
อ่า อ่าอาจารย์กำลังจะเข้าการตลาดสมัยใหม่ละ
ค่ะ ค่ะการ
ว่าถ้าเราแนะเขานิดเดียวเนี่ยเออ นี่นะเขาต้องติดโลโก้นะนี่ภูไทยนี่ของแท้ต้องมาที่ยโสธรมาที่นี่นะแล้วนี่หมู่บ้านนี้เขามีฟ้อนภูไทยไม่เหมือนฟ้อนของคนไทยหรอกเขาก็ฟ้อนของเขานี่ยกอย่างก็เป็นที่ท่องเที่ยวได้อีก
ค่ะ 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 ค่ะ
นั้นสินค้าหลายสินค้าอาจารย์คิดว่ามันต้องเข้าหลักที่อาจารย์ก็สอนที่จุฬานะ
ค่ะ
การตลาดสมัยใหม่ มันเปลี่ยนไปแล้วสมัยก่อนก็บอกว่ามีแค่สี่ข้อ
ค่ะ
หนึ่งถ้าเรามีสินค้าที่ดี เราก็ขายได้ ถ้าเรามีราคาสินค้านั้นตั้งราคาถูกต้องก็ขายได้
ค่ะ
อันที่สามสินค้าดีราคาถูกต้องแต่ต้องมีที่จัดจำหน่ายมีทำเลที่ดีก็ขายได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สี่ก็ต้องมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์
ค่ะ
สมัยก่อนนักการตลาดก็จะเรียนว่าเขาเรียกสี่ตัว P สี่ตัวสี่
สี่พีนะคะ สี่พีค่ะ
พีใช่ไหมฮะ
สี่พี
ที่อาจารย์สอน
ค่ะหลักการตลาด
เดี๋ยวนี้ไม่พอแล้ว
ง่ายๆค่ะ
สี่ตัวนี้ไม่พอละ
ค่ะ
สินค้าดีราคาดีทำเลดี โฆษณาก็มี แต่ก็ขายไม่ได้ก็มีเยอะเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้การตลาดสมัยใหม่มันคิดกลับข้างแล้ว
ค่ะ
คือก่อนที่จะทำสินค้าอะไร ต้องถามคนซื้อซะก่อน ว่าเขาจะซื้ออะไรนะไม่ใช่อยู่เฉยๆเราทำผ้ากับผ้าสิ้นผ้าขาวม้าแล้วก็ทำอยู่เนี่ยพอไปวางเนี่ย
ค่ะ
ทั้งจังหวัดเหมือนกันหมดทั้งผ้าขาวม้าทั้งผ้าสิ้นทั้งอะไรทั้งหลายนี่ถ้าถ้าโฉบอยู่นี่ไม่ได้ว่านะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
มันขาดเสน่ห์
ค่ะ
งั้นในการตลาดสมัยใหม่คำแรกก็คือว่าลูกค้าคือใคร เออลูกค้าคือใคร
หาลูกค้าก่อนนะคะอาจารย์ฮะ
ต้องลูกค้าคือใครเพราะว่าถ้าทำสินค้าถ้าแพงเกินไป
ค่ะ
จะไปแข่งกับวิตตองอะไรนะยี่ห้อดังๆนะก็ก็คงไม่ใช่แต่ทำถูกเกินไปมันก็ไม่ค่อยคุ้ม
ค่ะ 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 ค่ะ
งั้นกลุ่มลูกค้าก็จะมีเหมือนรถยนต์อาจารย์เวลายกตัวอย่างในห้องเรียนนะยกตัวอย่างรถยนต์เนี่ยรถยนต์เนี่ยเขาเก่งนะ
ค่ะ
เขามีตั้งแต่คันเล็กนะยาริสโตขึ้นมาได้อัลติสโตขึ้นมาหน่อยมี นะฮะแคมรี่มีฟอร์จูเนอร์เนี่ยเขาก็มีกลุ่มลูกค้าเขาแยกลูกค้าเสร็จหมด งั้นเสื้อผ้ามันก็ต้องแยกลูกค้าเหมือนกันอันนี้สำหรับผู้ชายอันนี้สำหรับผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงก็สำหรับคนทำงานชุดทำงานแต่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยนี่ยกตัวอย่าง
ค่ะค่ะ
งั้นข้อที่หนึ่งลูกค้า
ค่ะ
งั้นเวลาที่ท่านท่านผู้ชมที่ทำสินค้าเนี่ยไอ้ที่ทำทำอยู่ทุกวันเนี่ย เชื่อไหมครับว่าทำไมที่ท่านขายไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะอย่างที่ว่า สินค้ามันเหมือนเหมือนกันไปหมดลูกค้ามาถึง ไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะเหมือนกันทั้งจังหวัดเลยอันนี้คือข้อที่หนึ่งละท่านต้องรู้ว่าถ้าลูกค้ากรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
คิดยังไง
ค่ะ
ถ้าเป็นฝรั่งคิดยังไงเอ้าชาวลูกค้าต่างประเทศก็ไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเป็นไต้หวันนี่ถ้าเป็นผ้าไหมผ้าเหมยนี่สีสดสดนะนี่ถ้าคนจีนน่ะสีสดฝรั่งก็สีพาสเทลสีนุ่มๆถ้าเข้าไปในจิมทอมสันเนี่ยเห็นไหมลูกค้างั้นข้อที่สองคือลูกค้าต้องการอะไร
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะเดี๋ยวขอขอกลับไปที่ลูกค้าเป็นใครก่อนเนี่ยนะคะ
ลูกค้าเป็นใครครับ
เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงว่าถ้าลูกค้าเนี่ยอยู่คนละประเทศความต้องการก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแนวคิดความชอบสีสัน
ไม่เหมือนกันใช่ครับ ถูกต้อง
ประโยชน์การใช้ก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะอาจารย์ฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องรถยนต์เนี่ย ที่ที่โตโยต้ามีหลายๆ segment เนี่ยก็แปลว่าสามารถ
มีหลายกลุ่มลูกค้า
หลายกลุ่มลูกค้าสามารถแบ่งแบ่งตามอายุก็ได้ถูกไหมคะ
กับทุกกลุ่ม ถูกต้อง
แบ่งตามอายุก็ได้สมมุติว่าเป็นลูกค้าอยู่ภายในประเทศถ้าเราจะเอากลุ่มวัยรุ่น
อ่า อ่า
งั้นการทำผ้าไทยอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย
ก็ต้องสีสันวัยรุ่น
สีสันก็ต้องวัยรุ่นไป
แบบก็ต้องวัยรุ่น
ค่ะทีนี้เวลาที่เราจะหาลูกค้าคือใครเนี่ยเราจะมีวิธีในการ
อ่า
หาลูกค้ายังไงคะอาจารย์
<coughs> คือถ้าวิธีแบบชาวบ้านนะ
ค่ะ
ก็คือว่า ไปดูว่าที่คนอื่นเขาขายเนี่ยกลับมาที่ตัวแรกแหละ
ค่ะ
การแข่งขันเขาขายอะไรแล้วทำไมร้านโน้นขายได้ทำไมเราขายไม่ได้นี่นี่ง่ายๆคล้ายๆกันแต่มันไม่คล้ายนะ
ของก็คล้ายๆกันใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ทำไมร้านโน้นขายเอาขายเอาอาจารย์ยกตัวอย่าง
ค่ะ
ที่เราไปที่จังหวัด อุบลราชธานี
ค่ะ
ก็มีร้านขายหมูยอเยอะเลย
ติดกันเลยนะคะอาจารย์ติดกันเป็นสิบล้านเลยนะคะ
เออ ติดกันเลย ทำไมอีกร้านคนเข้าคิว
ค่ะ
และอีกร้านไม่เข้าคิวอย่างเงี้ยเขายังไม่ได้คิดเลยไอ้คนที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีคนเข้าคิวก็นึกว่า เออฉันฉันโชคไม่ดีแล้วความจริงไม่ใช่อ่ะเขาต้องมีจุดเด่นร้านที่ขายดีเขาต้องมีอะไรเป็นจุดเด่นเขาครับ
ค่ะ อาจารย์ว่ามันเป็นจิตวิทยาไหมคะว่าร้านไหนที่มีคนเยอะๆเนี่ยคนจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้มันอร่อยกว่าไอ้ร้านข้างๆนะคะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง นี่แหละคือข้อแรกที่อาจารย์บอกว่าถ้าบอกวิจัยทุกคนนึกว่าต้องไปทำวิจัยตลาดต้องไปทำโอ้โหมากมายไม่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ
จริงๆคือการที่โอท็อปเวลาที่มีงานแล้วเข้ามาที่กรุงเทพมาที่เมืองทองเนี่ยจะเห็นเลยว่าทำไมจังหวัดนั้นน่ะร้านนั้นโอ้โหขายเอาขายเอา
ค่ะ
มีอยู่ร้านหนึ่งอาจารย์ไปเจอในงานเกษตรแฟร์เขาก็มาปีแรกอ่ะเขาก็ขายไม่ได้เหมือนกันอ่ะเพราะปรากฏเขาก็หอบมาจากอำเภอชนบทที่ขอนแก่น
ค่ะ
ปรากฏมากันทั้งอำเภอเลย เพราะว่าขายได้ไม่กี่ร้าน เขาก็ไม่สงสัยว่าทำไมมาด้วยกันทำไมบางร้านขายได้ปรากฏร้านที่ขายได้เนี่ยเขาตัดเป็นเสื้อเรียบร้อยเลยไม่ใช่เอาผ้าเป็นชิ้นๆมาเรียงๆอย่างเงี้ย
อ๋อสำเร็จรูปเลยนะคะอาจารย์
อ่าอ๋ออย่างนี้แปลว่าเขา
ง่ายเลย
เขาก็ทำได้แต่เขาต้องไปเห็นคู่แข่งซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
เช่นเดียวกันบางคนที่ทำพวกสินค้ามากมายที่ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะ อาจารย์เสียดายว่าคนเหล่านี้เขาไม่มีโอกาสถ้าเขามาเดิน เจ เจ มอล เขามาเดินจตุจักรเขามาเดินใน มาบุญครองเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าสินค้านี่น่าสนใจของเขาอ่ะมีเยอะเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันต้องเปลี่ยน
ค่ะ
จริงๆแล้วเขาทำได้งั้นข้อแรกคือถ้าเขารู้จักว่าจะขายลูกค้าคนไทย
ค่ะ
นะครับลูกค้าวัยรุ่นเราก็ต้องทำแบบหนึ่ง
อ่า ค่ะค่ะ
นะแต่ไม่ใช่ว่าสอนกันมายี่สิบปีห้าสิบปีว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างเงี้ยอันอันนี้ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
การตลาดอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ก็แปลว่า ค่ะคือถ้าการตลาดในมุ่งทุกอายุเลยนะคะมุ่งทุกทั่วโลกเลยอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะคะอาจารย์เปลี่ยนแล้วนะคะ
มัน มันไม่มีสินค้าเดียวที่ใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่เดี๋ยวนี้ไม่มี
เปลี่ยน เปลี่ยนแล้วนะคะอาจารย์ค่ะ
อ่าเหมือนเหมือนใช้สบู่ไงฮะสมัยก่อนใช้สบู่นกแก้วก้อนเดียวนะใช้ทั้งบ้านเนี่ย
ค่ะ นกแก้วนะอาจารย์
นกแก้วอย่างเดียวเลยฮะเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วฮะ
นกแก้ว ค่ะ ค่ะ
ฮะคุณพ่อใช้ ขวด งั้นลูกค้าคือใครลูกค้าอยากได้อะไร
อาจารย์ครับพวกดีไซน์พวกนี้เนี่ยเราสามารถเปิดดูได้ในอินเทอร์เน็ตถูกไหมฮะ
ครับ ความจริงถ้าเขา รู้จักใช้ เครื่องที่เราให้ไปเนี่ยนะครับเขา
คอมพิวเตอร์ ค่ะ
Google นะถ้าเขา Google เป็นนะฮะเขาสามารถไปดูได้ทั่วโลกเลยว่านารายพันธ์เขาขายอะไรจิมทอมสันขายอะไรนารายาเขาขายอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่ไหนทั่วโลกเขามีอะไรขายดร.เคยจำได้ไหมที่ดร.ไป อเมริกา
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็ไปเจอฝรั่งคนจำได้ไหมฮะที่ว่าฝรั่งเขาบอกเขาออกแบบสำหรับเมืองจีนนะ
อ่าตอนที่ไปงานอ่านิทรรศการไอ้งาน exhibition ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ของที่แอตแลนตา
ใช่เขาว่ายังไงนะฮะ
ค่ะ อ่าพอดีเจอฝรั่งที่ในลิฟต์นะคะอาจารย์ฮะแล้วก็ถามเขาว่าเขามาเปิดบูธขายอะไร
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าเอ่อผมไม่ได้มาเปิดบูธขายอะไรผมเป็นดีไซเนอร์
อ่า
ของเอ่อโรงงานจีน
ครับ
คือทำไอ้ตุ๊กตาเซรามิกนี้นะคะ
อืม
วันนั้นก็เลยได้รู้เลยว่าอ๋อที่จีนเขาขายดีเนี่ยเพราะเขามี cost ต่ำอยู่แล้วค่าแรงต่ำใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
แต่เขาจะขายฝรั่งเนี่ยเขาไปเอาดีไซเนอร์ฝรั่งมาดีไซน์สินค้า
อ๋อเพราะคนซื้อเป็นฝรั่ง
ใช่ค่ะอาจารย์
เขาก็ต้องเอาคนซื้อ
เราก็ได้ถึงบางอ้อวันนั้นนะคะ
มาออกแบบ แต่คนจีนก็ผลิตอย่างเดียวตามที่ฝรั่งดีไซน์
ค่ะ
ใช่ไหมการนำเสนอแพคเกจิ้งรูปร่างหน้าตา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
เมืองไทยน่าจะเป็นอย่างนั้นบ้างนะคะอาจารย์
คือความจริงอาจารย์ก็มองว่าชาวบ้านที่ที่ชมพวกเราอยู่อาจารย์สองคนเนี่ยมาพูดในเรื่องนึงที่เขาเข้าใจเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ความจริงแล้วเราชี้แนะได้เราสามารถหามืออาชีพได้อย่างอาจารย์พูดถึงเรื่องไอ้ Silent Enterprise เนี่ยนะ เอส
ค่ะ
แอล อี เนี่ยให้มันเท่
ค่ะ อ่า
ๆไอ้รถเข็นทั่วประเทศไทยเนี่ยมันวิ่งไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะแต่มันก็ยังเป็นสามล้ออยู่นั่นแหละแต่มันก็ทำสามล้อให้สวยได้ที่นิวยอร์กมันก็มีสามล้อที่ปารีสก็มีสามล้อ
ที่ที่อเมริกาก็มีนะคะอาจารย์ Underground เนี่ย
อันนี้ก็โอ้โหสวย
อ่าค่ะ
คือวิธีนำเสนอเนี่ยพออาจารย์คุยกับอาจารย์ศิลปากรอาจารย์ศิลปากรได้เลยครับเนี่ยผมเอาลูกศิษย์มาออกแบบให้สักร้อยแบบให้เขาเลือกแล้วไปทำคือไม่ใช่ต้องเอาแค่อะไรนะอลูมิเนียมเงาเงาแค่นี้แล้วก็พอแล้วถ้าทำเป็นรูปร่างน่ารักอย่างบางคนก็ทำไปร้านขาย
ค่ะ
น้ำส้มทำเป็นลูกส้มทั้งลูกอะไรอย่างเงี้ยเออร้านขายข้าวโพดก็ทำเป็นรถรถม้ารถอะไรนะการงั้นการนำเสนอไม่ได้แปลว่าต้องทำให้มันหวือหวาขนาดนี้แต่ถ้าชาวบ้านเขา
ค่ะ ค่ะ
ซุ้มเขาน่ารักหน่อยมีความเป็นท้องถิ่นหน่อยมีอะไรก็ไม่ต้องมาเหมือนของใครนะ งั้นต้องบอกว่าข้อที่หนึ่งลูกค้าเป็นใครลูกค้าอยากได้อะไร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วก็การนำเสนอ
เสนอค่ะ
การนำเสนอ
ค่ะ
เหมือนเดี๋ยวนี้เวลาขายรถยนต์สังเกตไหมครับอาจารย์จำได้ ถ้ารถยนต์เวลาเขาต้องต้องรอมอเตอร์โชว์เพราะมอเตอร์โชว์จะมีโคโยตี้มีพริตตี้มีนำเสนอโอ้
พิตตี้ <laughs> น่าดูน่าดู
น่าซื้อ แล้วมีโปรโมชั่นมีการจัดรายการมีทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
งั้นคนที่อยู่เฉยๆก็เอามาวางอย่างเงี้ยระหว่างมันจะขายได้เนี่ยมันคงไม่ใช่
อาจารย์คะถ้าถามเรื่องการนำเสนอลึกๆหน่อยนะคะอาจารย์สมมติว่าเรามีร้านขายกล้วยทอดสมมติอย่างนี้นะคะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
เราจะแต่งร้านยังไงฮะอาจารย์รวมทั้งตัวผู้ขายด้วยเนี่ยควรจะมีชุดมีแบบหรือมีอะไรไหมฮะอาจารย์หรือถุงใส่กล้วยทอดควรจะเป็นยังไงฮะอาจารย์
อ่า เอาเอางี้ดีกว่าอาจารย์ดูที่หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ ค่ะ
ข้างล่างจะมีร้าน ลูกชิ้นปิ้ง
ค่ะ
มีหลายร้านเลยมีบางร้านขายดีบางร้านขายไม่ดีอาจารย์ก็ไปดูหนึ่งสะอาด
สะอาดนะคะ
อืมสะอาดเขาดูดูแล้วน่าซื้อ
ค่ะ
ร้านนี้สะอาดกว่าไอ้ร้านนู้น
รวมทั้งหน้าตาคนขายด้วยไหมคะอาจารย์ <laughs> ต้องเลือกเด็กสะอาดสะอาดหน่อย
หน้าตาคนขายด้วยก็ก็ไม่ต้องสวยนะฮะแต่ว่า เขาแต่งตัวเรียบร้อยก็ใส่เสื้อมีฟอร์มเพราะว่าคนขายแถวนั้นวัยรุ่นทั้งนั้นเขาก็ใส่เสื้อเหมือนวัยรุ่นทั้งนั้นนี่ยกตัวอย่างงั้นมันก็ไม่ได้แปลต้องทำหรูหรา
ตัดผมเรียบร้อย ค่ะ ค่ะ
การนำเสนอเขาดูแล้วคนกลัวที่สุดนะเรื่องอาหารเนี่ยคือเรื่องสุขภาพกินแล้วจะมีปัญหาหรือเปล่า
ค่ะ
นี่นี่แค่ยกตัวอย่าง
ค่ะ
งั้นบางสินค้าเนี่ยอาจารย์เห็นแล้วโอ้ทำเรื่องสมุนไพรทำสบู่ทำอะไรทั้งหลายเนี่ย แต่แพคเกจจิ้งแย่เกินไม่สวยเลย
แพคเกจจิ้งคือคือที่ห่อเนี่ยนะคะ
เอ่อทั้งขวดทั้งกล่องทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ย
อ่าทั้งขวดทั้งกล่องค่ะค่ะ
มันไม่น่าดูเลย
ค่ะ
อาจารย์เข้าไปในร้านอาหารหารแอนทาน
ค่ะ
อยู่นี่อยู่พารากอนนะนั่นนั่นแพงแต่เขาขายเมืองนอกโอ้โห กล่องก็สวยมากเลย
ค่ะ
แต่ว่าแค่กล่องที่แตกต่างฉลากที่แตกต่างนี่คือเรียกว่าการนำเสนอ อันนี้สำคัญนะ
อาจารย์ถ้าของหารเนี่ยขอขอแชร์ไอเดียนิดนึงนะคะวันก่อนไปก็ได้ซื้อมานะคะเป็นสบู่
อ่าฮะ
พอสบู่เนี่ยพอเราใช้ไปเนี่ยนะคะ ข้างในมันมีเม็ดเม็ดค่ะอาจารย์ เพราะผู้หญิงเนี่ย
เอามีเนื้อเหรอฮะมีเนื้อ
มีมีเนื้ออยู่ในเนื้อสบู่นะผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราใช้สบู่เนี่ยเราก็จะเราก็จะมีไอ้ตัวสครับนะคะไว้ขัดหน้าหรือขัดผิวเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อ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 ครับ
เขาก็จะรวมอยู่ในตัวสบู่เลยนะคะอาจารย์
อ่า
ซึ่งอันนี้ฝรั่งจะชอบมากเลย เพราะฝรั่งแบบรวมกัน
แสดงว่าเขาวิจัยมาแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ว่าถ้ามีอันนี้มันจะไม่เหมือน
ค่ะ
ที่บอกว่าบางทีเราวันนี้เพิ่งครั้งแรกที่เราคุยกันความจริงต้องคุยลึกกว่านี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยวันนี้ก็ได้ไปสามข้อละหนึ่งลูกค้าเป็นใคร
ค่ะ
นะครับข้อที่สองลูกค้าอยากได้อะไร
อยากได้อะไร ค่ะ
สามวิธีนำเสนอของเราน่าสนใจหรือไม่
ค่ะ
แล้วข้อที่สี่ก็คือแล้วเรื่องราคาล่ะที่เราตั้งน่ะบางคนตั้งไม่เป็นเป็นนึกว่าตั้งถูกๆก็จะดีนะฮะ <laughs> บางทีตั้งถูกอาจจะขายไม่ได้นะเพราะดูแล้วมันไม่น่าซื้อ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าไม่ดีนี่ยกตัวอย่าง
ค่ะ
บางทีกล้าตั้งราคาแล้วมีการนำเสนอที่ดีคนก็เขาซื้อก็ซื้อ อันต่อมาคือทำเล
ทำเลนะคะอาจารย์
ทำเลนะฮะทำเลก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าเราไปขายอยู่ในหมู่บ้านเราแล้วใครมันจะเข้ามากว่านานๆก็จะโผล่เข้ามาทีถ้าเราไปขายที่ตลาดทำเลมันก็แพงแล้วก็ต้องหาวิธีว่าทำไงเราอาจจะไปฝากเขาขายจะไปนะนี่ไปหา
ค่ะ
หาที่ขายอย่างรัฐบาลก็พยายามช่วยโดยการจัดงานโอท็อปแฟร์อะไรทั้งหลายแต่มันแค่ปีละหนสองหนเนี่ย และอีกห้าสิบอาทิตย์มันจะไปขายที่ไหนอันนี้ก็แปลว่ารัฐนี่ก็ต้องช่วยอาจารย์ก็จะพูดเรื่องนี้มาตลอดละ
ค่ะ
ว่าหน้าที่ของรัฐก็ต้องหาที่ขายให้ร้านค้าก็นะ
ค่ะ
ความจริงหาที่ขายนี่ไม่ได้แปลว่าต้องไปเปิดแบบ Modern Trade เป็นโลตัสบิ๊กซีทั้งหลายนะตลาดชาวบ้านนี่ดีที่สุด อาจารย์วิ่งรถมาจากพัทยานะ
ค่ะ
โอ้โหร้านค้าสองข้างเนี่ยนะสองข้างถนนเดี๋ยวนี้เขาไถที่นะฮะแล้วก็ทำเป็นเพิงขึ้นมาขายแตงโมขายสารพัดทั้งหลายนี่
ตลาดนัดนะคะอาจารย์
ไปตลาดนัดแบบชาวบ้านเนี่ยแต่ว่าแทนที่ไปอยู่ในหมู่บ้านแล้วมันจะไปขายได้ยังไง
ตลาดนัดค่ะ ค่ะ
นี่เขาโผล่มาที่ถนนไงเขามาอยู่ข้างถนนเรียกว่าทำเลถ้าไปแถวปากช่องก็จะมีอย่างเงี้ยคนชาวบ้านที่ขยัน
ค่ะ
บางที่ขายอะไรนะฮะเป็ดพะโล้ก็มีอะไรก็มีมากมายทำเลก็สำคัญ
อืม ค่ะ
ข้อต่อมาก็เลย การส่งเสริมการขายการโฆษณา
ค่ะ
ตรงนี้แหละที่อาจารย์พูดถึงว่า ไอ ซี ที จะเข้ามาช่วยยังไงสมัยก่อนบอกการโฆษณาแปลว่าต้องมาลงช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าไม่มีตังค์หรอกครับชาวบ้าน
ค่ะ
หรือต้องไปลงไทยรัฐเดลินิวก็ไม่มีตังค์อีกอะณวันนี้ ไอ ซี ที คือการสื่อความที่ดีที่สุดและถูกที่สุดเลยถ้าเขาสามารถทำแคตตาล็อกนะฮะ
ค่ะ
ทำเปิดเว็บไซต์หมู่บ้านยโสธรจังหวัดโทษ หมู่บ้านเลิงนกทาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วทุกคนก็มารวมกันแล้วก็ทำอันนี้ก็เป็นการการสื่อความอาจารย์ทราบว่ามีหลายคนทำแล้ว ใช้ใช้คอมพิวเตอร์ใช้เว็บไซต์เนี่ยแล้วได้ออเดอร์จากต่างประเทศด้วย
Facebook นะคะอาจารย์ ตอนนี้กำลังฮิตอ่าค่ะ
เอา Facebook อ่า
Facebook กำลังฮิตเลยค่ะอาจารย์
นะฮะ
ค่ะ
ก็มามาตั้งบอกเกือบเกือบเกือบจบแล้วนะมีหกเจ็ดข้อมาละ
ค่ะ
แล้วข้อต่อมาก็คือ เราเรียกว่า ซี เอส อาร์ มาอันนี้ชาวบ้านจะเข้าใจยากไปหน่อย
เออก็
คือการทำธุรกิจค้าขายสมัยนี้มันก็ต้องทำต้องคิดถึงสังคมด้วยต้องคิดถึงความส่วน
ค่ะ
คนก็ถามว่าแล้วชาวบ้านจะไปคิดถึงสังคมยังไงทำเพราะค้าขายถ้าบริษัทใหญ่ก็จะทำ ซี เอส อาร์ ที่ว่า แต่ชาวบ้านเล็กๆอาจารย์จะบอกแม้กระทั่งร้านขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่แถวอนุสาวรีย์ชัยเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ไม่กินหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาเทน้ำลงคลอง
อืม
คุณก็เล่นอย่างนี้อย่างนี้มันอย่างนี้เราก็ไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีคุณบุกรุกทางเดินซะเกินจนคนมันไม่อยากจะเดินแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะซื้อคุณนะไม่อยากสนับสนุนอย่างนี้ก็ต้องคิดคิดถึงด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
งั้นการทำธุรกิจณวันนี้ต้องคิดถึง สังคมแวดล้อมด้วยไม่ใช่เราเอาแต่กำไรอย่างเดียวไปทำอะไรทั้งหลาย
ค่ะก็ ให้สังคมดีด้วยนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็เป็นประโยชน์สะอาดนะคะ
ครับ ทั้งหมดนี้เจ็ดแล้วนะ
นึก นึกถึงลูกหลาน
ใช่ต้องนึกถึงส่วนนะมี
รุ่นต่อไป ส่วนรวม
หรือทำอะไรก็ทำไม่ใช่ทำขายอยู่ข้างถนนแล้วก็สาดลงอะไรลงไปถนนเนี่ยเราก็ไม่ชอบนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคุณนี่นี่นี่แค่ยกตัวอย่างว่า
ค่ะค่ะ
ก็ชาวบ้านก็สามารถรับผิดชอบสิ่งแวดล้อมนะรับผิดชอบเรื่องความสะอาด ทำตลาดให้สวยงามนี่ยกตัวอย่าง
ค่ะค่ะ
แล้วข้อสุดท้ายเนี่ยคำว่าการตลาดไปว่าอย่างนี้ครับคนยังไม่เข้าใจการตลาดความจริงก็เรื่องธรรมดาเรารู้จักตลาดมาตั้งแต่เราเด็กๆตลาดพอบอกว่าตลาดก็ตลาดสดเราก็นึกถึง
ค่ะ
แต่การทำตลาดเนี่ยแปลว่าที่อาจารย์พูดมานี่เจ็ดข้อเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะสรุปอีกที
ค่ะ
ข้อที่แปดก็คือว่านักการตลาดก็คือว่าคนที่รู้จักวางจุด จุดยุทธศาสตร์นะลูกค้าจะเป็นใคร ลูกค้าอยากได้อะไร การนำเสนอเป็นยังไง ราคาจะตั้งที่ไหน ทำเลจะเป็นยังไงการสื่อสารประชาสัมพันธ์จะทำยังไง
ค่ะ
นะแล้วก็การการสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมอะไรทั้งหลายเนี่ยงั้นตัวสุดท้ายก็คือเป็น เหมือนหัวหน้าวงดนตรี เหมือนวาทยากรที่คุมว่าอันนี้กลองอันนี้แตรอันนี้ไวโอลิน คือนักการตลาดคือผู้ผสมผสานเหมือนแม่ครัวดีกว่า
ค่ะ
เวลาที่เราแกงทำแกงถ้วยหนึ่งมาอร่อยเนี่ยจะมาบอกว่าเป็นเพราะแกงเนื้อเป็นเพราะว่าเนื้อเป็นเพราะว่ามะเขือไม่ไม่ใช่หรอก
ค่ะ
มันอยู่ที่วิธีผสมเนี่ยแล้วมันอร่อย
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องทำแพงที่สุดและไม่ใช่ทำถูกที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างไรสินค้าเราทิ้ง น่าสนใจขายได้แล้วขายดีอันนี้คือหลักของการตลาดสมัยใหม่ความจริงมันมีรายละเอียดวันนี้วันนี้คงเวลาน้อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกก็เอาว่า
ค่ะ
แปดข้อ
แปดข้อนะคะอาจารย์
หนึ่ง
ค่ะ
ลูกค้าเป็นใคร
ค่ะ
สองลูกค้าอยากได้อะไรสินค้าเรานี่ไปโดนใจอะไรเขาไหม
ค่ะค่ะ
solution อะไร
ค่ะ
สาม การนำเสนอ
ค่ะ
นะกล่องรูปแบบนะการแต่งตัวการแต่งกายการแต่งร้าน สี่ก็เรื่องราคานี่สี่ข้อแล้วนะ
ค่ะ
<coughs> ห้าก็เรื่องทำเล ทำเล อันที่หกก็เรื่อง
การส่งเสริมนะคะอาจารย์ค่ะ
การส่งสารการส่งเสริมการขายและโฆษณา
โฆษณาค่ะ
อันที่เจ็ดก็เรื่องการการรับผิดชอบต่อสิ่ง
รับผิดชอบต่อสังคม
สังคมและสิ่งแวดล้อมและข้อที่แปดคือการบริหารทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีเวลาต้องค่อยๆไล่ทีละข้อแต่วันนี้ผมคิดว่าเป็นวันแรกก็เป็นการ
ค่ะ ค่ะ
เปิดรายการเรื่องการตลาดสำหรับชาวบ้าน
ค่ะ
ความจริงแต่ละข้อเนี่ยคุยเป็นชั่วโมง วันนี้คงได้ประมาณนี้นะครับ
ค่ะค่ะ ก็วันนี้การตลาดสำหรับชาวบ้านนะคะเวลาหมดแล้วยังไงก็เดี๋ยวในคราวหน้านะคะก็คงจะเชิญท่านจันมานิตมาร่วมคุยกันอีกลงลึกในทั้งแปดข้อเลยนะคะอาจารย์
ครับ ได้ครับ
วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านจันมานิตมากนะคะที่อุตส่าห์มาในรายการของเรา
ครับ
แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะเวลาหมดแล้วเจอกันคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Mueve la cabeza, danza kuduro.